สินให้สัญญาเลยครับเกมครึ่งแรกเริ่มแล้วครับเข้าในมา อับเนอร์สายแล้วปั่นลูกนี่ แรงครับแรงไปนิดเดียว ฟรีคิกสิทธิโชคเปิดโอ้เปิดไม่ดีแต่สกัดไม่ดีแถวสองยิงสวนแล้วมงอีกที แม่จังหวะมงเตียโก้ครับ แล้วเปิดมาลูกในโคกเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โห เป็นดานิโลครับผู้ชมมาโคนี้สวยงามครับ
ที่ปล่อยให้ทางด้านของดานิโลนี่วิ่ง
อะไรครับแล้วจะสวนแล้วโอ้ขึ้นมา สามสี่ คนน่ากลัวแล้วครับให้มา อัพเนอร์ อัพเนอร์อัพเนอร์ไปสุดเส้นแล้วยิงยัดเสาแรกผู้ยิงติดเซฟ มา ออกซ้ายมาครับพิทักษ์ชัยให้กับมาฟิลสันฟิลสันปั่นลูกนี้ ตรงตัวครับ ให้โอ้โหสวยครับอาแล้วครับหลุดเดียวแล้วครับหลุดเดียวล่อเป้าแล้วยิงลูกเดียวโอ้ยังเซฟปลายเท้าไว้ได้ครับจังหวะยิงวงศกร
โอ้มันน่าจะปิด
แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับเป็นชัยชนะของศรีสะเกษเจ้าถิ่นครับ